เนาะ เกี่ยวกับเรื่องน้องละมุด พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราอยู่เฮือนสาวจอยเนาะ เห็น FC เพิ่นมิ่นมาหลาย เกี่ยวกับเรื่องน้องละมุดว่าจั่งใดเนาะ ไปมีลูกมีผัว ได้เห็นเอื้อยได้เฮือนได้ซานเนาะ และสิกลับมาอยู่นำเอื้อย ว่าซั่น เห็นเอื้อยได้ดี แต่อยากให้คนอื่นเข้าไปถ่ายคลิป แต่อยากได้คือเอื้อย ว่าซั่นเนาะ อิจฉาเอื้อย อันนี้ก็ได้บัตรที่นี่เนาะ บ่าวเวียดก็บ่ โอ้โธ่ เอา สบายดี พากันมาทางใดบัดที่นี่ ตัดพื้น ตัดพื้นเฮ็ดหยังอะนะ ดังไฟ ดังไฟผิงบ่
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
สองคนสองไอ้น้อง
โดย
โอ้ย เจ้าจะแบกชั้นกว่าผ้านะ มันคือหวาดเสียวอันคอแท้
เอาไว้ครับ
โอ้ย เอา พี่น้องเนาะ ทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะ จั่งใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เนาะ บ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวเวียดเองก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านหยังล่ะพี่น้องเนาะ ลืมชื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาเคสเคสหนึ่งเนาะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เคยชดช่วยมาพี่น้องเอ้ย ทางเวียดก็บ่ได้เข้ามาถือว่าดนนะพี่น้องเนาะ เกือบปี ปีกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะ เข้ามาทางนี้พี่น้องเอ้ย กับทีมงานพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาแวะเยี่ยมแวะยามเพิ่นเลยก่อนเนาะ ก็หนึ่งมาก็บ่มีทางไปว่าซั่นซะเนาะ ก็เลยตัดสินใจกลับเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้แล้ว มันสิยังคือเก่าบ่พี่น้องเอ้ย รักษาบัวระบัดเอาบ่ และมีหยังเกิดขึ้นแน่เนาะ ก็เลยตัดสินใจพากันเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งพี่น้องเนาะ จั่งใดคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาทางน้องบุญทวี น้องสายฟ้าแลบพี่น้องเนาะ ก็เห็น FC เพิ่นมิ่นมาหลายๆเนาะ เกี่ยวกับเรื่องน้องละมุดเนาะ เอื้อยของน้องรำคาญเนาะ ทางหมู่เหยียดเข้าไปแจ้งข่าวแจ้งข่าวเพิ่นว่านี่แหละเนาะ เห็นทาง FC มิ่นมาหลายเนาะ เกี่ยวกับน้องรำคาญเนาะ เรื่องที่จั่งใดเนาะ แบบเราบ่ค่อยสู้กล้องว่าซั่นเนาะ เกิดจากอายกล้องบ่ หรือว่าเว้าบ่มีมูลความจริงบ่ อิหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็หลักๆเลยเนาะ ทางบ่าวเวียดคิดว่า หนึ่ง พี่น้องเอ้ย อาจจะเกิดจากความอายเนาะ ความอายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นกะยังบ่เคยเข้าคลิปดนเนาะ หรือว่าจั่งใดเนาะ ทางบ่าวเวียดเองกะ บ่ซั่งสิว่าเนาะหลักๆเลยก็อาจจะอายแหละพี่น้องเอ้ยหรือว่าแบบใดแบบใดก็มีแต่ว่าเบิ่งชมนำกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปยามทั้งน้องเพิ่นเนาะทั้งน้องสายฟ้าแลบก็ แชทหาอยู่เนาะเจ้าบ่ได้ขึ้นมาหาบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเนาะบอกน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเฮือนเพิ่นใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วได้เนาะ แล้วก็เห็น FC ถามมาหลายเนาะเกี่ยวกับเรื่องน้องละมุด พี่น้องเอ้ยตอนนี้เราอยู่เฮือนสาวจอยเนาะ เห็น FC เพิ่นมิ่นมาหลาย เกี่ยวกับเรื่องน้องละมุดว่า จังใดเนาะไปมีลูกมีผัว ได้เห็นเอื้อยได้เฮือนได้ซ่านเนาะ และ สิกลับมาอยู่น้ำเอื้อยว่าฉันเห็นเอื้อยได้ดีแต่อยากให้ คนอื่นก็ไปถ่ายคลิปแต่อยากได้คือเอื้อยว่าฉันเนาะอิจฉาเอื้อย อันนี้ก็ บ่เวียดก็บ่จักคำสิว่าคือกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดคือเว้าแหละ อันนี้คือเนาะตามที่น้องละมุดเนาะเราว่า มาส้นน้ำเอื้อยเนาะซึมซามให้เรื่องมันเย็นเนาะเรื่องมันเย็นแล้วก็ แต่ว่านั่นก็สิไปไทยเนาะ แต่ว่า ก่อนจะไปไทยก็คือว่าอยากมาอยู่น้ำน้องรำคาญอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อย่างใดคือว่าแหละเนาะว่าไปหลายก็เดี๋ยวมันสิผิดเนาะอย่างใดก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเว้าบ่ถึงบ่แม่นเองใดก็ได้เนาะฝากเพื่อพี่น้อง เม่นเข้ามาติเตือนเนาะ คำใดที่ว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องพี่น้องเอ้ยอย่างใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะเข้ามา support ในเด้อพี่น้องเด้อ support ยอดไลค์ยอดแชร์เนาะยอดวิวพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ เอาจังใดคือว่าเดี๋ยวบ่าวเวียดสิพาพี่พาน้องเนาะเข้าไปหาบุคคล ที่ว่าบ่าวเวียดเว้าเนาะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยช่วยเนาะนั่นก็คือครอบครัว เอ้ยนางเนาะเอ้ยนางนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปะเนาะตอนนี้ เป็นจังใดเนาะ โต ไปะ ไปเนาะพี่น้องเอ้ย โตพูดเนาะ ลูกเอื้อยแล้วเหรอวะนะพี่น้องเนาะ แบกไม้แบกพื้นสองคน เอื้อยน้องเนาะยัง ต้องแน่งต้องแน่งอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยถือว่ามาในช่วงบรรยากาศตอนค่อยค่ำลงแลงเนาะ หาฟืนหารัวดังไฟเนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย โตเอาพี่น้องเอ้ยดักทางรถได้บัตรที่นี่เนาะ โอ้โตเอาสบายดี พากันมาทางไหนบัตรที่นี่ ตัดพื้น ตัดพื้นเฮ็ดหยังอะนะ
ดังไฟ
ดังไฟ ดังไฟผิงบ่
นึ่งข้าว
หนึ่งข้าว
มาสองคนสองไอ้น้อง
โดย
โอ้ยเจ้าจะเบรกชั่นกว่าผ้านี่มันคือหวาดเสียวอันข้อแท้
เออเอาไว้ให้เอาถือที่ละโอ้ย
โอ้ย <laughs> เนาะ
เออถือเอาถือเอา
โดยไปเถอะเนาะเข้าไปในเฮือนก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไปไว้
ในบ้านเฮือนซานเนาะ ฟืนหารัว น้องนิงพี่น้องเนาะ จนใหญ่แล้วบาดนี้เนาะ
อย่าไปแบกผ้าได้นั่นน้อง
<laughs> ค่อยบอกแล้วกี้นี่ <laughs> ตัว เนาะ ถือว่ามาแต่หาพื้นดังไพ่หนึ่งเข้าเนาะสบายดีเอื้อยนั่งเนาะในรอบหลายมื้อหลายเดือนเนาะ บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยมาบัดที่นี่น้องๆเพิ่นจนใหญ่เป็นสาวเบิดเลย จนลืมชื่อเบิดได้นี่แต่ละคนชื่อจังใดก็เอ้ยนาง
นะตาอิน
อิน
ตาโต
เท่าโต
เมื่อบ้าน
บัดผู้นี้ได้ซะ
น้องนิ้ง
น้องนิง นิงแล้วก็ยังก็
อิน
อิน อินแล้วก็ยังบัดที่นี่
ตา
ตา ตาโต
โตตาโต
โต โต มื้อนี้อยู่พร้อมหน้าเพียงตากันเลยมื้อนี้เนาะ โต ส่วนน้องเพิ่นก็จังได๋บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ซุมื้อนี้
ไป
ยังไปอยู่ ฮอดห้องใดแหละ
ป.3 ป.2
บัดผู้เอื้อยเด้
ผู้เอ้ยบ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าจ้อย
เข้าแต่ห้องป.4แล้วก็ออกเลย
เป็นจังได๋คือออก
ออกบ่มีเงินอีแหละ
ออกบ่มีเงิน
อะไรก็หาเงินซื้อข้าว ยาก ทุกข์ยากปากมองนี่แหละ ตอนนั้นน้องอันผู้นี้ยังน้องบ่มีไผเอา
เลย
ปะให้เพิ่นเอาน้องไปหาเงิน รับจ้างแล้วไปหาเงินดำไห้ดำนาแล้วจะจ้างอยู่แล้ว
โดย
มาแล้วก็ซื้อเขา
ถือว่าทั้งน้องอินนี่แล้วจ้อยบาดนี้เนาะ
น้องอินนี่เขาสองคนนี่
น้องหยังน้องนิง
แม่น
ลืมชื่อเลยบ่อยากก็เนาะหลายคนก็เนาะโอ้ย เอาไงน้องนิงนี่แม่นฮอดแต่ห้องป.4เนาะ ก็คิดอยากกลับไปเรียนอีกอยู่บ่เนาะ ฮะ บ่แนมหาแม่ถามความรู้สึกจะได้นี่ บ่อยากไปเนาะ ถือว่าอยู่เอาน้องก่อน
โดย
ยังไงจังไดเนาะได้ลูกหลายคนทั้งเอื้อยเราก็ได้หวานชะหวานชาย เจ้าสิเอาอีกอยู่บ่จักนี่
บ่
พอแล้วบ่
พอแล้ว แต่นี่ก็เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
แต่ทางน้องนิงเพิ่นนี่ถือว่า ฮอดแต่ห้องป.4เนาะบ่ได้ไปต่อซับอายุจักปีแล้วตอนนี้
12 ปี
12 12 ปีได้ออกเรียนจ้อย
สิเข้า13แล้วแหละ
13 ปีแล้วเนาะอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮ็ดเวียกหยังซอยแม่บัดที่นี่
ล้างถ้วยล้าง
ล้างถ้วยล้างบวงเนาะ ดังฟืนดังไฟหนึ่งเข้าแน่เนาะ เวียกบ้านการเฮือนเฮาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นการเฮ็ดงานก็คือสิยังบ่ควรปานใดเนาะยังน้อยอยู่ ไปคือสิไปไว้ดอกเย็นเอื้อยแล้วให้นำ <laughs>
ก็ไปได้อยู่ว่าสิให้ไปอยู่ดีนี่นะ
เลย
ไปก็แบบบ่มีข้าวกินเด้ จะให้ลูกไปหาเงินอยู่ตอนนี้
ใช้ลูกไปหา เฮ็ดงานก่อนเนาะ
โดย
สิให้เราเฮ็ดงานหยังอะนะ
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้ว่าสิจะให้ไปเฮ็ดงานหยังยังบ่ฮู้
เนาะ ต้องถามเบิ่งลูกก็ได้เนาะว่าสิไปหรือบ่ เพราะพื้นเพศการเฮ็ดงานก็อยากไปอยู่บ่เนาะ อยากไปเนาะแต่ปัญหาแต่ นายจ้างและเนาะว่าเพิ่นสิเอาหรือบ่เนาะอายุยังน้อยนี่ คือเว้าแหล้วพี่น้องเอ้ย ก็คิดอยากเสี่ยงอยู่ว่าซั่นซะ แต่จะไปไกลก็ยันคือน้องรำคาญแหละ ไปเว้าเดือนหนึ่ง2 ล้านเป็นงาน4 เดือนได้เงิน2 ล้าน ไว้ตามที่เว้ากันครับ นี่ก็ระมัดระวังเนาะก่อนจะไปเหตุการณ์เฮ็ดงานก็เบิ่งดีๆ <sighs> แท้พี่น้องเอ้ย ใช้ฉบับเนี่ยเอาพื้นมาแล้วบ่ได้ดังพื้นดังไฟหนึ่งเข้าบ่ถ้าค่ำก่อนบ่
ทำไปแล้ว
เย็นเย็นเนาะ
โดย
ใช้ทางง่ายแล้วได้หยังไปหาของป่า นี่หยังแน่มา
ในหอย
เน็บหอย
นี่แหละ
มาแต่เก่าบ่ได้คอยพ่อได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไปป่าไปดอน มามื้อนี้ถือว่าพ่อมื้อนี้เนาะ มานอยู่บ่หอยน่ะ
โอ้ยประมาณบันได ได้ บ่หลาย
ได้บ่หลาย หาขายบ่หรือแบบใดนะ
หาขายนะ
เป็นโลก็ได้ซื้อเป็นโล
โลเท่าไหร่เพิ่นซื้ออยู่
โล 50
โล50
มันก็บ่ฮอดโลดแต่ละมื้อไปพอนี้
คันส่ำนี้บ่ฮอดอย่างต่ำก็20,000
อืม อื
คันส่ำนี้นะ
ม อืมอืมอืม
เพราะว่า คันว่าฮอดเป็นโลหั้นจั่งสิหลายกว่านี้คันได้โลนึง
โดย โลหนึ่ง50ติ
โดย
ป๊าดโตเพื่อจะได้หอยโลหนึ่งเนาะ
หอย
ไปสามมื้อได้บ่โลหนึ่ง
บ่ <laughs> ประมาณนั้นพู้นแหล้ว
เออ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 
คันพ้อบ่อนใดมันแบบหลายๆน่ะก็บ่ฮอด
มันบ่มีแล้วหลายๆ
บ่
อืมอืมอืม
มันบ่ได้
เนาะ
ซีก็เริ่มบ่อยากมีแล้วแหละบ่าวเอ้ย
อื ม
คือแต่เก่า
หาหยังก็ยากซุมื้อนี้
มื้อละ 2 โลมื้อละโลยังได้อันนี้โอ้ยมื้อละโลก็ทั้งยาก
เนาะ <sighs> เนาะหาหยังก็อย่างเงี้ยเป็นจังได๋จะเข้าน้ำซ้ำปลาซุมื้อนี้
คือเก่าแหละ
เก่า
คือเก่าเนาะข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อคือเก่า คันสิบ่ขาดก็เท่าแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องก็ยังย่างอยู่ <laughs> โลกก็พอมาเยือนแล้วแหละเนี่ยนี่เนาะ
เออ
เจ้าพี่น้องเอ้ย ก็แล้วคันว่าไปเห็นน้ำมันทางอื่นทางไกลบ่ได้จื้อได้น้องๆเพิ่นนี่ ใหญ่เบิดแล้วก็สิว่านี่ใช้ชะพูแก้มแดงเฮามาปีกายนี่ผู้นี้แหละเนาะ น้องแก้มแดงพี่น้องเอ้ยได้ชื่อใหม่ <laughs> <laughs> ถือว่าหัวเฮือนหัวซ่านเรียบร้อยเนาะบัดนี้เนาะ ตะกี้อยู่ทางนอกพุ่นแหล้วเฮือนเก่าเนาะ พี่น้องเอ้ย มาบัดที่นี่คือว่าบ่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแปลนเบิดบัดนี้ ถือว่ายังบ่ได้ใช้ฟืนไฟฟ้าคือเก่าเนาะใช้แผ่นตากแดด
ใส่ไฟ
ไฟฟ้ายังมาบ่ถึง
โอ้ยแบบนั้นบ่มีโอกาสดอก
เอาไปใช้คือว่าบ่มีโอกาส
มันแพงเกินบ่มีเงิน
โอ้ยน้องหนิงไปเฮ็ดงานก็ได้แล้ว
โอ๊ย ไปเฮ็ดงานก็เพื่อสิได้เนาะได้เงินมาก็ฝากให้แม่ซื้อข้าวกินอีก
ว่าแต่สิได้เงินเนาะไปได้ลูกเขยมาฝากแม่เราอีกแล้วน้องๆเนาะ <laughs> เอาเว้าหยอกเว้าแซวพี่น้องเอ้ย นี่แหละดีแหละมาถือว่าคบกันคักกะลีมื้อนี้แต่ว่าทั้งง่ายแล้วก็หมอเจาะเนาะมาแต่หาหอย หาหอยก็ถือว่าโชคดีอยู่ หาหอยได้งูปุ่นไล่มันตัวทั้งหลังปุ่น
ข้อยไปวานนี่ข้อยก็ยังพ้องูตัวหนึ่ง
งูหยัง
งูเห่า
งูเห่านี่ เฮ็ดได้บัด เอาบ่
เอา <laughs> เอาแต่ข้อยบ่กล้าตีข้อยปบแล้วข้อยเห็นข้อยย้านแต่เขาเจ้าหั้นได้ตี
เอามาเฮ็ดได้กินขายบ่
มาต้มซั่ว
แซ่บเนาะ
แบ่งกันกิน
กินบ่ กินคือสิบ่เลือกดอกเนาะคันพ่อแม่พากินเนาะ
โดยกินเบิด
สาวแก้มแดงได้กินอยู่บ่ กิน <laughs> ฮอดห้อง ใดก็ลืมเลย สิถามเบิ่งนี่แต่ละคนเรียนฮอดห้องใดเจ้าห้องใดป.3 ชื่อเจ้าของเป็นแล้ว บางสูตรฮอดบางใดแล้ว ฮะ บ่ได้ซ้ำ ผู้นั้นเด้
บอกแม่ก็
ห้องใดเจ้า สองบางสูตรเป็นบ่ ชื่อเด้ ชื่อน่ะเป็นเนาะ อ่านภาษาลาวเฮาให้มันแตกก็พอแหละเนาะพ่อผู้บ่าวส่งจดหมายพ่ออ่านเป็นแน่
เป็นอยู่สองคนอ่านได้อยู่ตอนแรกมันก็เขาก็อ่านเด้
บัดน้องเพิ่นได้เป็นอยู่บ่ได้อยู่บ่ภาษาลาวนี่ บ่เป็นเลยนี่ ว้า
บ่เป็น เข้าหนังสือ
แสดงว่าบ่ได้แม่นไปโรงเรียนเด้เนาะไปไกลโรงเรียน <laughs> พี่น้องเอ้ย ได้น้ำในเรียบร้อยเบิดเนาะมื้อนี้
โอ้
น้ำอยู่น้ำกินได้เฉยเอ้ยเอาใช้
น้ำ
ซุมื้อนี้
นี่แหละน้ำก๊อกนี่
น้ำก๊อกนี่
ก็สิเพื่อสิออกก็ยาก
มันก็ใสมันก็งามอยู่บ่
ก็ใช้งาม
ไปโจกมึงดูหาน้องนี่เนาะ ลองมึงดูน้ำก๊อกเจ้านะ
ไปละ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนนะเนาะ โอ้พอดีตะเวนแย่ตาคักแท้นี่ เนาะ ใช้งานได้ปกติอยู่บ่ ฮะ ปกติอยู่เนาะ ใส่ เหมือนเพแล้วบ่จัก โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจ็บท้องแน่นี่บ่ได้น้ำครับ ไปป่าก่อนแล้วนี่ ตัว ใส่งามอยู่ได้เนาะ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ บ่แม่นเป็นน้ำข้นบ่ เป็นน้ำข้นบ่แห้งบ่จัก ฮะ มันคืออยากมันมืดแท้เนาะเป็นน้ำข้นบ่แห้งบ่น้อง
นอนออกบ่ให้
น้ำมันออกบ่แห้ง
เลย
เป็นแล้วมันคือบ่แห้ง
โอ้โห
มันเก่าบ่ <laughs> ถือว่าโยมน้ำนั่งก่อนก็ได้เนาะ โยมน้ำโยมในเช็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่คิดยากเลยนี่เนาะมันฝืดๆหนักๆแนวนี่พี่น้องเอ้ย
เลย
เป็นแนวนี้บ่แต่เก่ากะ
เลย
มันก็ยากๆแล้วเนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ย ถือว่า แปลงก็เมื่อยแต่แปลงละ
เลย
เฮ็ดจังได๋สบาดที่นี่เนาะมีแต่ว่าหาเงินให้มันเก่งๆและเฮียนก็บ่ได้ไปแล้วเด้ ยันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็หมู่ตัวไปก็สิไปแล้วจ้อยโลดเจ้าอ่านก็บ่เป็น อ่านป้ายสิมาบ้านก็บ่พอ <laughs> ตัวลาวก็บ่ได้จักดีเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากไปเฮ็ดการเฮ็ดงานสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไสซะเนาะ
สวัส
คิดว่าเอ้าสิไปแถวใด
ได้ที่สวัสดิ์
แถวสวรรค์นี่
เลย
คันว่าสิไปไทยก็คือสิเฮ็ดบัตรบ่ได้เนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ย ดีแล้วไปแถวใกล้นี่ก็ดีคือกันแต่ว่าเว้าพื้นว่าไปสวรรค์บัดสิมาบ้านก็ เทเด้ว่าสิเมื่อบ้านหยังเด้เนาะ อ่านป้ายขึ้นรถก็บ่ถูกเอาอีกแล้วเนาะ สิมาดงเห็นพุ่นขึ้นรถท่าแขกผู้คักปานหยังแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยเอาเว้าหยอกเว้าแซวน้องเพิ่นเนาะถือว่าไปหาพื้นอยู่ไสกินนี่ ดอนแถวนี้
เลย
เพิ่นบ่ให้บ่ ไม้นาเพิ่นเนาะ ถือว่าเอาได้เนาะแถวนี้เนาะ
เลย
คะแนนจะตัดไม้ใหญ่ว่าซั่น คันตัดไม้ใหญ่เรียบร้อยโลดเนาะ เพิ่นสิใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัดไม้เพิ่น ถือว่าทั้งน้องหนิงนี่ออกโรงเรียนจักปีแล้ว
เอาตอนแต่
โดนเติบเลย จื้อปีบ่ได้ โอ้ยแล้วจ้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะสาเหตุที่ออกโรงเรียนก็บ่ได้แม่นว่าหยังเนาะย้อน บ่มีเงินไปต่อแล้วก็บ่มีผู้เอาน้อง
มีคนเอาน้องเอา
คันว่ามีผู้เอาน้องนี่คือยังไปเรียนได้เนาะ
เลย
แต่ว่าคือเว้าแล้วตอนนี้ก็บ่ได้อยากไปร่ำไปเรียนเลยติ นึกว่าอยากไปอยู่บ่
ไม่อยากไปมีคนเอาน้อง
บ่อยากไปเนาะดีดีดีซั่นเนาะ <laughs> แต่ว่าเสียอย่างเดียวแล้วยังอ่านบ่เป็นครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถก็บ่ถูกแล้วแนวนี้ <laughs> จังไดคือแดดๆบาดที่นี่เนาะไปฉะนั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งในน้องเพิ่นซื่อๆแต่ว่าเสียแต่ว่าอยากโจกนักแน่น้อยนึงเนาะ เอ้ยนางควรดัดแปลงแนะน้ำเจ้านี่ จักหน่อยว่าสิได้ลูกเขยยันสิได้ ลูกชายก่อนแล้วบัดนี้เนาะเป็นก้ามเป็นก้ามอยู่ฉันลูกสาวเจ้าก็ได้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเข้าตารางเพิ่นก็พอกระเทินเนาะบ่วิดหัว เพิ่นก้มเอาเจาะอยู่นี่ เอ้ยนางก็เอาลูกหลายโพดเอาจนน้องเราบ่ได้ไปโรงเรียน ว่านซาว่านไส้อีหลี
ตอนนั้นบ่มีเงินเด้
เอ่อ
จนเด้ตอนนั้นเขาแรงแกล้งชัดหมอแต่เอาเงินในซ้ายไปสัตยาคุม
เออ
มันยาแพทย์หมอก็อยู่ไกลเนาะ
อืม
จะเอาเงินมา
เฮาเลยคิดว่าอันตอนนั้นเขาคันเร่งแกงคันหม้อเอาลูกหลายให้เขาเจ้าพากันไปหาอันอิหยัง หาคุดกบคุดเขียดมาขายช่วยกันฉันดอกโอ้ยเนาะ
คันมันคิดท่านคือเข้าคู่มือนี่บ่ปล่อยให้ไล่ๆนี่ดอก
อื มอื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 ม
เพราะว่าแต่กี้
ทำอยู่ลูกเนาะติดต้อนต้อนพี่น้องเอ้ย
ลำบากแต่ยังน้อยนี่แล้ว
บัดใหญ่มากก็ช้ำสิเอาเงินเลยนางเอ้ยเจ้ามานอยู่ดอกเจ้านะจักสาวละสามสาวสี่สาวพุ่น ช้ำสิเอาเนาะ
อยู่ในวาสนาบ่าวเอ้ย
อืม ครับย่านแต่อย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ยไปติดผู้เบาอ่อนต้นแล้วจ้อย
เว้าบ่ได้เป็น
เออ หวังว่าสิบ่เป็นแนวนั้นเนาะ ไปจากนั้นแหละเนาะถือว่าดีมุกดีใจนํพี่น้องเอ้ยมากก็ถือว่าเฮือนชาติล้านแป้นก็สะอาดสะอ้างบัดที่นี่เนาะก็ถือว่ารักษาได้ดีเนาะเดินก็บ่มี ป่าไม้ป่าตอกบัดที่นี่หัวแค่ยังเฮ็ดดีเรียบร้อยมีเครื่องปลูกของผังพร้อมได้ ตัวกกยังเอ้ยนางอันนี้
อันน่ะลูกไผ่
กกไผ่
แม่น
เออปลูกไว้ยังกินหมากบ่
บ่เอาไว้เอานวลมัน
เออ
เวลาใส่งานก็ได้
อืมอืมอืม
เวลาเช็ดหันเช็ดนี้ได้
โดยโดยโดย
เอาไว้
เออ
ผู้นี่ปลูก
ใช่
นี่ น้องอิน
น้องอินนี่
แม่น
เออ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 
พอนั้นตัดทิ้งแล้วก็ว่าแม่จะอย่าตัดทิ้งนะก็ให้
อืม
ยาซะ
โดยโดยโดย ปาดคือจังหวะมาล้มแถเนาะบัดที่นี่ ไปนั่นแหละเนาะสิได้ขอตัวล่ำลาก่อนพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเอาสบายดีเด้อโอ้ยสบายดีสบายดีมันพวกกระเจาะได้พี่น้องไอ้ก็จะบ่เข้านะ มันคือว่ายืนบ่ได้ชุดเหยียดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยล่ำลาก่อนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเอาท่านี้ลาก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี